ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ โอ้
มันอยู่ฝั่งขวา
นะคะฟ้าเปิดแล้วเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยนะคะมองไม่เห็นวัดอรุณมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลย ตอนนี้ก็ฟ้าใส จะตกอีกแล้วเหรอคะแต่วันนี้เขาเลิกไปแล้วใช่ไหมคะยกเลิกนะคะวันนี้พิธีไม่มีแล้วนะคะขบวนเรือก็ยกเลิกไปแล้วเพราะว่าต้องเซฟนะคะเพราะใกล้จะวันจริงแล้ว ส่วนประชาชนนะคะพอ ฝนซา นะคะก็เริ่มทยอยออกมาจากที่หลบฝน นะคะเริ่มทยอยออกมา ไม่ยอมหนีกันเลยนะคะ ตรงนู้นฝั่งนู้นคือวัดพระแก้วนะคะวัดพระแก้ว เรือจะจอดสังเกตเรือจะเห็นเรือจอด สองฝั่งเลยนะคะเรือที่เรือขบวนเรือเนี่ย จะมาจอดสองฝั่งเลย เพราะว่าเมื่อกี้นี่อันตรายมาก ฝนลงแรง สุพรรณหงส์น่าจะยังมาไม่ถึง อ๋อ
อยู่นี่อยู่หน้าวัดอรุณนะ อ๋อยังไม่มา
ค่ะยังมาไม่ถึง ตอนนี้ก็คือหยุดหมดเลยหยุดหมดแล้ว
หยุดซ้อมแล้วใช่ไหม
หยุดซ้อมแล้วค่ะ มันแรงมากเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ตกแรงมาก ตกแบบดูดิมันหยุดเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่ ฟ้าโปร่งโล่งเลยนะคะตอนนี้
ฟ้าเหมือนไม่มีอะไรเลย
เหมือนไม่มีอะไรเลย เราก็จะ
ทองลี
ได้ชม
ชื่อเล่นชื่อต้น ราชพิธีเหมือนกัน
อยู่ข้างบนนี่จะไม่ค่อยนั่นเสาเท่าไหร่
สุพรรณหงส์
จะไม่โดนเสานะคะ ถ่ายบรรยากาศข้างบน
ตอนนี้เขาได้เฝ้าอยู่วัดด้วยกันไหม
ให้ชม
ตอนเนี้ย ได้อยู่วัดไหม
วันนี้ก้อนเล็กมาก โอ้ยเสียดายจังเลยนะคะ ไม่ต่อแล้ว
สีลำเอกจะเข้ากรมอู่ อ๋อสีลำเอกอ๋อลูกเราเข้านี่เลย
ก็สีลำเอกที่เราเข้าไปชมเมื่อกี้เนี่ย เข้ากรมอู่
ตายแล้ว ไปหา น้องแล้ว
ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ โอ้
มันอยู่ฝั่งขวา
นะคะฟ้าเปิดแล้วเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยนะคะมองไม่เห็นวัดอรุณมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลย ตอนนี้ก็ฟ้าใส จะตกอีกแล้วเหรอคะแต่วันนี้เขาเลิกไปแล้วใช่ไหมคะยกเลิกนะคะวันนี้พิธีไม่มีแล้วนะคะขบวนเรือก็ต้องยกเลิกไปแล้วเพราะว่าต้องเซฟนะคะเพราะใกล้จะวันจริงแล้ว ส่วนประชาชนนะคะพอฝนซา นะคะก็เริ่มทยอยออกมาจากที่หลบฝน นะคะเริ่มทยอยออกมา ไม่ยอมหนีกันเลยนะคะ ตรงนู้นฝั่งนู้นคือวัดพระแก้วนะคะวัดพระแก้ว เรือจะจอดสังเกตเรือจะเห็นเรือจอด สองฝั่งเลยนะคะเรือที่เรือขบวนเรือเนี่ย จะมาจอดสองฝั่งเลย เพราะว่าเมื่อกี้นี่อันตรายมาก ฝนลงแรง สุพรรณหงส์น่าจะยังมาไม่ถึง อ๋อ
อยู่นี่อยู่หน้าวัดอรุณนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ถึงนะคะขบวนเพิ่งจะมาเริ่ม
อ๋อยังไม่มา
ค่ะยังมาไม่ถึง ตอนนี้ก็คือหยุดหมดเลยหยุดหมดแล้ว
หยุดซ้อมแล้วใช่ไหมคะ
หยุดซ้อมแล้วค่ะ มันแรงมากเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ตกแรงมาก ตกแบบดูดิมันหยุดเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่ ฟ้าโปร่งโล่งเลยนะคะตอนนี้
ฟ้าเหมือนไม่มีอะไรเลย
เหมือนไม่มีอะไรเลย อันนี้ขึ้นมาปีนบนสแตนนะคะขึ้นมา อยู่ที่สูงหน่อยนะคะ เราก็จะ
ทองลี
ได้ชม
ชื่อเล่นชื่อต้น ราชพิธีเหมือนกัน
อยู่ข้างบนนี่จะไม่ค่อยนั่นเสาเท่าไหร่
พันหง
จะไม่โดนเสานะคะ ถ่ายบรรยากาศข้างบน
ตอนนี้เขาได้เข้าอยู่วัดด้วยกันไหม
ให้ชม
ตอนเนี้ย ได้อยู่วัดไหม
ใช่ปกติ4 โมงเนี่ยตอนนี้4 โมงหรือยัง4 โมงแล้ว
20ก็รอบที่แล้วมันพายเสร็จเวลานี้ไง
ถึงนู่นแล้วเนาะถึงนู่นแล้วรอบที่แล้ว
มันถึงจบ ฝนไง
ใช่
เนี่ยแต่มีกลุ่มเนี้ยเนี่ย
กลุ่มนี้จะมาอีกไหมโอ้ก้อนนี้ก้อนเล็กไม่มีปัญหานะคะ ก้อนนี้ก้อนเล็กมาก โอ้ยเสียดายจังเลยนะคะ อู
ตายแล้วไปหา น้องแล้ว
น่าจะตึกเหลืองๆ
อ๋อ
ตึกเหลืองๆเตี้ย
เพราะว่าลำข้างหน้านั้นน่ะ ไม่
ใช่เข้าแล้ว
ก็
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ทำไมเราไม่เอานันยางใส่อ่ะ
อันนี้1,600เหรอ
เออ
ตอนนี้ขบวนเรือเริ่มทยอยเข้าอู่ทีละลำแล้วค่ะ โทษจ้า ตั้งร่มโดน โอ้หัวเจอหัว อันนี้กำลังตีโค้งนะคะตีโค้ง วันนี้น้ำจะไหลแรงมากหลังฝนตกเรือทุกลำนะคะถ้าจะโค้งเข้ามาเลยเนี่ยจะไม่พ้นจะต้องเลยไปก่อนแล้วก็ไปกลับลำมาใหม่ค่ะ
เห็นอะไรส่งบอลไม่ยอมเข้าใช่ไหมโชว์ตัวก่อน
ดูด้วยตา สวยมากสวยมาก มาแล้วอันนั้น เรือ ขยับมาดูไหม
ท้องฟ้าสวยมาก
เนี่ยเป็นเรืออย่างเดียวที่ไม่ ได้แกะสลักใช้ปิดทอง
ลอยแม่น้ำเราก็จะเห็นไกลๆแต่ตรงนี้เขามาให้เราใกล้ๆเลย มาแล้วฟัง ลำเนี้ยเข้าแล้ว เออนิ่งจริงๆบอกว่านิ่งก็นิ่งพาย ถ้าจะมาก็จะขยับพาย อย่างเนี้ยลอยไปเฉยๆ ไม่ขยับ มาแล้วเข้าไปลำที่สี่ โอ้ยเสียงคันคันชัดไปไหนแล้ว โอ้ยนู่น โอ้ย ทำไมสวยอย่างนี้วะ เขมรมันไม่ไปเคลมบ้างเหรอเนี่ย โอ้เอียงเลย
โอ้ยมานี่แล้ว
สวยไหม สวยมากเลยโอ๊ย อะไร
อุ้ยพัดพัดพัดเข้าน้ำพัดน้ำพัดนะคะ น้ำพัด
โอ้ยนี่มากันนี่มากันไว้
อ๋อต้องเอาเรือยางมากัน
เรือยางมากัน
ความปลอดภัยด้วยนะครับ
จะสังเกตเห็นเรือยางช่วยกันกันกระแทกไว้ตลอดค่ะ
น้ำแรง
วันนี้น้ำแรง บรรยากาศการนำเรือเข้าอู่มีอีกหลายลำ ติดตามชมคลิปหน้าได้เลยค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ